อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับคลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำนะครับ เอฟ ซี นะครับ ปิดนะครับไม่ให้เข้าแกนนะครับ ควรเอียงมีดประมาณเท่าไหร่นะครับ การเอียงมีดนะครับ มันอยู่ที่มันขึ้นอยู่ที่การ รับคมนะครับ รับคม การแต่งมีดนะครับ ถ้าเราไม่สุ่มคมนะครับที่พุงมีด ทางด้านนอกให้เข้าทางด้านใน ทางด้านพุงมีดนะครับมันจะกินบาดหน้ายางนะครับ บาดเข้าไปถึงแกนนะครับเข้าไปถึงแกน เข้าไปถึงแกนไม้ได้ง่าย เพราะฉะนั้นเราต้อง สุ่มคมนะครับสุ่มคมก่อน สุ่มคม เข้าไปดูในคลิปวิธีแต่งนะครับวิธีแต่งมีดวิธีลับมีดนะครับ ก็จะเข้าใจนะครับ ก็จะ เอียงนะครับ มันกะประมาณไม่ได้นะครับว่าเอียงกี่องศาเอียงประมาณไหนนะครับ เอียงยังไงก็ได้นะครับ นะครับตอนตอนนี้ก็ตั้งมีดมาตรงๆนะครับ ตั้งมีดมาตรงๆ นี้ก็มี เอฟ ซี ขอคำแนะนำมานะครับก็ อยากให้อธิบายให้นะครับก็ เปลือกก็จะซ้อนกันนะครับอย่างนี้นะครับไม่ได้ช้านะครับแล้วก็เปลือกไม่ได้ไม่ไม่ ไม่ได้หนานะครับอย่างที่ บางท่านเข้าใจว่าการกรีด เปลือกซ้อนกันจะทำให้เปลือกหนานะครับ เวลาเรา กรีดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูทางด้านมุมขวามือนะครับ นะครับ ตอนที่ผมกรีดนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าต่ำหน้าสูงนะครับมีด ส่วนมากนะครับก็จะเอียงประมาณนะครับประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่ให้พุงมีดนะครับ เข้าไปชิด หน้ายางนะครับเนี่ยนะครับ กรีดมาอย่างนี้เลยนะครับ หรือจะ กรีด ทับมาก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าทับหน้า มันก็จะเข้าเกณฑ์ง่าย ถ้า เรายังไม่ชำนาญนะครับ สำคัญคือตอนจิกจิกหัวจิกให้มัน มันบางนะครับให้บาง ผมต้องกรีดมือเดียวนะครับ สำหรับหน้าสูงนะครับ มันก็จะ ไม่ยากนะครับถ้าเรา ค่อยๆฝึกนะครับค่อยๆฝึก ค่อยๆฝึก แล้วก็ดูคลิปไปแล้วก็ ตอนกรีดนะครับสำคัญคือเราต้องวิเคราะห์หน้ายางเรา ว่าเราจะกรีดยังไง นะครับก็ เมื่อกี้เจอปุ่มนะครับก็ สิ่งสำคัญคือ เดือยนะครับเดือยอย่าให้ยาว ถ้าเดือยยาวยังไงก็เข้าแกนนะครับ นะครับที่ผมกรีดอยู่เดือยจะไม่ยาว ไปกว่านี้นะครับประมาณหนึ่ง หนึ่งมิล มิลครึ่งนะครับไม่เกินสองมิล ครับถ้า มันยาวเกินเราจะกระตุกมีดไม่ได้นะครับ จะกระตุกไม่ได้ เดี๋ยวผมจะกรีดทับ หน้านะครับให้ดูนะครับ นะครับ เมื่อเราเห็นเนื้อเยื่อเจริญแล้วเราก็ไม่ต้อง กดคมมีดให้เข้าไปทางด้านในนะครับ แล้วก็ไม่ต้อง กด มีดให้กินเปลือก แข็งนะครับ ถ้าเราถ้าแต่งถ้ารับมีดอย่างที่ผมแนะนำนะครับก็ไม่ต้องออกแรงกดเวลาเรากรีด แต่ถ้า รับแบบทั่วไป เขามักจะสุ่มคมทางด้านนอกนะครับ นะครับที่พุงไอ้ที่หูนะครับขอไปที่หูมีด ที่เดือยก็มันจะโค้งอยู่นิดนึงนะครับเพื่อที่จะเวลากรีดนะครับ จะซอยได้ง่าย ตรง ไปจะถึงปลายเดือยนะครับ ประมาณ หนึ่งเซนนะครับ มันมากมีดเขาจะตีมาอย่างนั้นนะครับ เพื่อให้เราจิกหน้ายางได้ง่ายนะครับ มันมันไม่ได้เอียงนะครับไม่ได้เอียงมีดผมกรีด คือมัน ยังไง มันไม่ได้เอียงแต่ว่า ผม ไม่ให้ พุงมีดนะครับไปเบียดหน้ายางมันจะเป็นแก้มอยู่นิดนึงนะครับ ที่ผม แต่งนะครับ มันจะไม่เข้าเกณฑ์ เล่มนี้มีด เอฟ ซี นะครับก็ ยังไม่ได้เอาไป ให้นะครับก็ ยังไม่ว่างนะครับกดสั่งเป็นเดือนแล้วนะครับผมยังไม่ว่างได้ เอามีดไปส่งให้ นะครับ เดี๋ยวต้นที่ หน้ามันต่ำนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า มันเอียงมากน้อยแค่ไหนนะครับ นะครับก็ ให้ไปฝึกนะครับฝึก เนี่ยนะครับ ตากล้องช่วยซูมเข้าไป ให้เห็นชัดๆนะครับ นี่นะครับ เห็นนะครับ ตรงข้างเดือยเท่านั้นที่เบียด หน้ายางมานะครับ มันจะแต่งเป็นแก้มอยู่นะครับ เป็นแก้มอยู่นิดนึงนะครับตรงข้างเดือย จะไม่เข้า ถึงจะ เจอปุ่มนะครับถ้าเจอปุ่มมันจะถอยออกมานะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ เอียงปุ๊บนะครับ มีดทรงขวานก็ส่วนมากจะกรีดกันลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้ากรีดทับหน้ามันจะกรีดมันจะกรีดยากนะครับมีดทรง ทรงขวาน มันไม่เหมือนกับทรงคองูเห่า นะครับ อันนี้ผมทับนะครับ ใช้มีดทับหน้าเลยนะครับ หรือ เอฟ ซี จะ ลองทำก็ได้นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับมันไม่มีข้อบังคับ แต่ ครั้งแรกที่เรากรีดอย่าให้มันเข้าแกนนะครับ อย่าให้เข้าแกนการเอียง การเอียงมีดก็ไม่ทำให้การกรีด นะครับ ไม่ให้เข้าแกนแต่อย่างใดนะครับ มันอยู่ที่การ แต่งนะครับแต่งมีดรับมีด นะครับ แต่ถ้าเราไม่สุ่มนะครับ มันจะกิน ลึกเข้าไปโดยที่เราบังคับไม่อยู่นะครับบังคับมีดไม่อยู่ ถ้าเราสุ่มพุงมีดนะครับ เอียงมีดนะครับ ให้เอียงมีดให้พอจิกหน้ายางนะครับให้ได้ลึก ให้ได้ลึกชิดเนื้อเยื่อเจริญนะครับ ยาง ต้นเล็กเปลือก เปลือกบางนะครับ ก็ค่อยๆกรีด อย่ารีบนะครับ ก็เข้าใจนะครับบางท่านกรีด เยอะ ผมก็กรีดเยอะนะครับแต่ว่า บางต้นมันต้อง ค่อยๆกรีดนะครับ เราจะรีบ ไม่ได้เพราะว่า บางต้นมันอาจจะมีตุ่มตา ก็ ทำให้ล่าช้าบ้างนะครับ แต่โดยรวมเราก็ จะต้องกรีดให้เร็ว เราต้องจะกรีดให้เร็วได้เราต้องมีความ ชำนาญนะครับ ไม่ใช่ไปถึงก็ กรีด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  ได้น้ำยางมากน้อยเราไม่รู้นะครับ เราต้องกรีด แล้วนะครับอย่าให้เข้าแกนนะครับอย่าให้เข้าแกน ครับ อย่าให้เข้าแกน ให้ชิดเนื้อเยื่อเจริญเนี่ยครับเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อเจริญจะออกสี อ่าออก เหลืองๆนะครับ แต่ถ้า ถึงเนื้อไม้ก็จะเป็นเส้น ก็ให้สังเกตดูเวลากรีด ที่สวนตัวเองนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูทางมุมขวามือนะครับ นะครับ เอียงประมาณนะครับ หรือไม่เอียงก็ได้นะครับแต่ผมต้องเอียงเพราะว่า ต้องการจิก จิกหัวนะครับ ให้ชิดเนื้อเยื่อเจริญนะครับ ตลอด เมื่อจิก หัวชิดเนื้อเยื่อเจริญนะครับอย่าให้เข้าแกน นะครับก็กรีดมานะครับ ก็ไม่ได้ เอียงมีดนะครับ ไม่ได้เอียงมีดเลย เอียงนิดเดียวนะครับ บางต้นก็ ไม่ได้เอียง ครับก็เดี๋ยวผมจะหลีกปุ่มนะครับ ปุ่ม ปุ่มผมจะหลีกให้ดูนะครับ ปุ่มนี้ สองปุ่มนี้มันมันอ่าผมกรีดบาดได้นะครับสองวัน เดี๋ยวผมจะหลีกให้ดูนะครับ เนี่ยคือการรีบ ถ้าเราไม่รีบ นี่นะครับ ที่ปุ่มต้องต้องอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นปุ่มใหญ่ ถ้าเรากรีดช้านะครับ น้ำยางมันจะจะ เลอะหน้ายางนะครับ เมื่อน้ำยางเลอะหน้ายาง น้ำยางที่ติดมีดนะครับติด ติดมีดมันจะไปอุดท่อน้ำยางทำให้น้ำยางออก น้อยนะครับ เพราะว่า ยางที่มันเลอะมันจะแข็งตัวเร็ว เมื่อมันแข็งตัวเร็วทำให้น้ำยางไม่ออกนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาทุกท่านนะครับ ไว้กับต้นนี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ขอคำนะครับแนะนำ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านนะครับ ไว้ กับ ต้นนี้นะครับ เนี่ยต้นนี้ผม กรีด เบียดหน้ายางมาเลยนะครับ ใช้พง ใช้แก้มมีดนะครับ ที่ผมแต่งไว้ กรีดเบียดหน้ายางนะครับมา ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านนะครับ ไว้กับ ตัวนี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ